สวัสดีจ้ะ สู่งาน ไม่ท้อ ถ่ายพูดคุยให้กำลังใจกันได้นะจ๊ะ จุดมุ่งหมายเรายังไกลหยุดจุดมุ่งหมายเรายังไกลเนาะ
ไม่ใช่
ไม่มี เอาของหนูมาดิว่าเห็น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 สวัสดีหกดวงตานะคะขอโทษขอ เปิดตัวนี้ดูไหม คอมอ่ะ ลองเปิดดูสิ ไม่เห็นมีสี่ดวงตาแล้วแต่ สิรินาถไม่เห็นคอมเมนต์เลย จ้าสวัสดีค่ะ แวะทักทายให้กำลังใจ ชาวครีเตอร์นะคะ นะคะนะคะ
ไม่ใช่
ไม่มี เอาของหนูมาดิว่าเห็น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  สวัสดีหกดวงตานะคะขอโทษขอ มีจังหวัดใดเนาะฝนตกนี่เนาะแต่ว่าเห็น เพื่อนๆทุกคนเนาะโพด ร้อนอย่างร้อน สวัสดีพี่เดชชนินด้วยเช่นกันนะคะสวัสดีคุณทองใบนะคะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ปหกเหมือนเพิ่นเด้อ สวัสดีจ้าสวัสดีทักทายเพื่อนๆทุกคนเข้ามาทักทายได้นะคะ แวะเข้ามาทักทายได้นะจ๊ะได้จ้า ขอบคุณนะคะไม่มีคอมเมนต์ให้พอลล่าซีดีนาก็ไม่รู้ว่า เปิดตัวนี้ดูไหม คอมอ่ะ ลองเปิดดูสิ เพิ่งจะขึ้นไลฟ์แล้วหาวนอนง่วงนอนแล้ว ห้านาที ห้านาทีผ่านไป ตา
ลองไลฟ์ใหม่
ต้องต้องลงแล้วขึ้นขึ้นไลฟ์ใหม่ไหมคะเพราะว่าสีดีน่านไม่เห็นคอมเมนต์ วันนี้ผ่านนะ ไม่ได้เลย ซีรีนาดโบเห็นค่ะว่าผู้ใดมาทักทายแวะผ่านไปผ่านมากะแวะมาให้กำลังใจกันได้จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีก่อนไหมหรือว่ายังไงเพราะว่าสิรินาถไม่เห็นคอมเมนต์ในในไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ สวัสดีแปดดวงตานะคะแต่สิรินาถวันนี้ผ่านนะ ไม่ได้เลย จ้า สวัสดีจ้าทักทายเพื่อนๆทุกคนเด้อค่ะเด้อ อืม โอ้ทำไมมันคันไปค่ะจับไม้จับมือกันไปจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ตลอดค่ะบ่มีหรอกฝนตกอ่ะ ฮ้อนหลายฮ้อนหลายจ้า สวัสดีเด้อจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนตรงนี้ขึ้นมา ใช่ไหม
ก็ลอง
สวัสดีพี่เดชชนินด้วยเช่นกันนะคะสวัสดีคุณทองใบนะคะวันนี้ผ่านนะ ไม่ได้เลย สวัสดี สวัสดีหนึ่งดวงตาด้วยค่ะมีคอมเมนต์มีอ่าสองดวงตาค่ะแต่ว่าตลอดค่ะบ่มีหรอกฝนตกอ่ะ ฮ้อนหลายฮ้อนหลายจ้า สวัสดีเด้อจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนสวัสดี สวัสดีหนึ่งดวงตาเด้อค่ะมีคอมเมนต์มีอ่าสองดวงตาค่ะแต่ว่านะคะสวัสดีค่ะ สองดวงตานะคะอุ้มมานั่งแล้วทำไมมัน จะจะทำยังไง พี่ชวีวันอ่า สิรินาถลง นั่งสบายสบาย นั่งสบาย น้อง น้องลองเข้าไปดูแล้วก็คอมเมนต์มาสิ ไม่เห็นคอมเมนต์อ่ะ ลงไลฟ์ก่อนนะลงไลฟ์ก่อนแล้วก็ค่อยขึ้นใหม่นะคะเพราะว่าสิรินาถไม่ไม่เห็นคอมเมนต์เพื่อนๆจ้ะ อ่าขอโทษขออภัยนะคะขอโทษก่อนไหมหรือว่ายังไงเพราะว่าสิรินาถไม่เห็นคอมเมนต์ในในไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ สวัสดีแปดดวงตานะคะแต่สิรินาถไม่เห็นดวงตาใครเลยไม่ ไม่เห็นคอมเมนต์ด้วยค่ะไม่เห็นคอมเมนต์ด้วยค่ะ มั่นค่ะฟ้าวหลายค่ะไปซื้อของมาเมื่อกี้เนี่ยค่ะฟ้าวเมื่อคืนไล่เดี๋ยวสิโบจบป หก น้ำเพลิน อยากจบ สิรินาถไม่เห็นคอมเมนต์ <laughs> ไม่เห็นโปรไม่เห็นไม่เห็นโปรไฟล์ด้วยในเอาของ ต้องต้องจิ้มตรงนี้เหรอตา
ลองไลฟ์ใหม่
ต้องต้องลงแล้วขึ้นขึ้นไลฟ์ใหม่ไหมคะเพราะว่าสิรินาถไม่เห็นคอมเมนต์ ลงไลฟ์ก่อนนะลงไลฟ์ก่อนแล้วก็ค่อยขึ้นใหม่นะคะเพราะว่าสิรินาถไม่ไม่เห็นคอมเมนต์เพื่อนๆจ้ะ อ่าขอโทษขออภัยนะคะขอโทษตา
ลองไลฟ์ใหม่
ต้องต้องลงแล้วขึ้นขึ้นไลฟ์ใหม่ไหมคะเพราะว่าสิรินาถไม่เห็นคอมเมนต์ พี่ชวีวันสิรินาถไม่เห็นคอมเมนต์จ้า สวัสดีจ้าสิรินาถสวัสดีค่ะคุณทองใบเนาะเจ็ดดวงตาแล้วเนาะ <laughs> ไม่เห็นดวงตาใครเลยไม่ ไม่เห็นคอมเมนต์ด้วยค่ะไม่เห็นคอมเมนต์ด้วยค่ะ สิรินาถไม่เห็นคอมเมนต์ <laughs> ไม่เห็นโปรไม่เห็นไม่เห็นโปรไฟล์ด้วยในเอา ต้องต้องจิ้มตรงนี้เหรอ สบายก่อนนะจ๊ะ อืม ถ้าใกล้มากเดี๋ยวโดนพัดลม เราเปิดแอร์ด้วยแหละ เนาะจะได้เย็น เปิดตัวนี้ดูไหม คอมอ่ะ ลองเปิดดูสิ มีจังหวัดใดเนาะฝนตกนี่เนาะแต่ว่าเห็น เพื่อนๆทุกคนเนาะโพด ร้อนอย่างร้อน สวัสดีสองดวงตาค่ะสิรินาถก็บ่เห็นโปรไฟล์เนาะมื้อนี้เนาะเห็นแต่ดวงตาค่ะแวะ พี่ชวีวันสิรินาถไม่เห็นคอมเมนต์จ้า สวัสดีจ้าสิรินาถสวัสดีค่ะคุณทองใบเนาะเจ็ดดวงตาแล้วเนาะ <laughs> น้อง น้องลองเข้าไปดูแล้วก็คอมเมนต์มาสิ ไม่เห็นคอมเมนต์อ่ะ อาดมาแล้วจ้ามาทักทายกับเพื่อนๆแล้วค่ะพร้อม อืมหนึ่งสองสามพร้อมพร้อมพร้อม <laughs> สวัสดีค่ะพี่ชเดชนินขอบคุณนะคะอ่า อ่าอ่าจะจะจะ เปิดตัวนี้ดูไหม คอมอ่ะ ลองเปิดดูสิ ชินีนาถไม่เห็นคอมเมนต์ค่ะ ต้องลงใหม่ขออภัยนะขอบคุณมากๆค่ะ ตรงนี้ขึ้นมา ใช่ไหม
ก็ลอง
ไม่มี ใช่สิรินาถไม่เห็นคอมเมนต์เราจะทำยังไง ของสิรินาถไม่มีคอมเมนต์ สู่งาน ไม่ท้อ แล้วขึ้นอ่าปิดปิดลงไลฟ์แล้วขึ้นใหม่ไหม สิรินาถไม่เห็นดวงตาไม่เห็นคอมเมนต์เลย นั่งสบายสบาย นั่งสบาย
รีเลย์อย่างนี้อยู่แล้ว
อ๋อมันรีเลย์ใช่ไหม สวัสดีจ้าเจ็ดดวงตาแต่ซีรีนาไม่เห็นคอมเมนต์ขอโทษขออภัยนะคะ อ่าซีรีตลอดค่ะบ่มีหรอกฝนตกอ่ะ ฮ้อนหลายฮ้อนหลายจ้า สวัสดีเด้อจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีเพื่อนๆทุกคน พี่ชวีวันคะให้ให้สิรินาถลงก่อนแล้วขึ้นใหม่ไหม
การเชื่อมต่อช้า
ไม่เห็นมีสีดวงตาแล้วแต่ สิรินาถไม่เห็นคอมเมนต์เลย วันนี้ผ่านนะ ไม่ได้เลย ลงไลฟ์ก่อนแล้วขึ้นใหม่ไหมคะสิรินาถไม่เห็นคอมเมนต์ของเพื่อนๆจ้ะ
ก็ทำเลย ก็ปิดไลฟ์แล้ว
ก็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 ไม่มี ไม่มี ใช่สิรินาถไม่เห็นคอมเมนต์เราจะทำยังไง ของสิรินาถไม่มีคอมเมนต์ใครมามามาให้กำลังใจเนาะสวัสดีนะจ๊ะ